สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อนี้ครับมาอยู่ กับรถแคทคือเก่าครับ แต่ว่าคนละคันครับแคทสามสองศูนย์ ดี ทู ครับคันนี้ครับ เครื่อง direct injection ครับ วันนี่อยู่มือวันมือก่อนอยู่กับแคทสามสองศูนย์ ดี ครับ common rail หกสูบครับ อันนี้เพิ่นเป็น direct injection ครับ สังเกตครับ สังเกตสังเกต ข้างถังน้ำมันเพิ่นสีดำเด้อครับนี่เด้อ เพิ่นสีดำเพิ่นสีดำสามสองศูนย์ ดี ทู ครับบอแมน ดี ทู จี บอแมน ดี ทู สามสองศูนย์ ดี ทู จี ซี บอแมนครับ อันนี้สามสองศูนย์ ดี ทู ซื่อๆครับนี่ <laughs> เครื่อง direct injection ครับ Japan ครับ Japan คือเก่า ทีมงานสมานชัยการโยธาครับเมื่อนี้ มาเอ็ดครับมาเอ็ดเพิ่นเปิดประทุนมือนี้ เครื่องเพิ่น เครื่องเพิ่นอยากมีอาการฮ้อนๆครับ เพิ่นละ <laughs> เปิดประทุนให้มันมือนี้ อยู่ลอกอ่างครับลอกอ่างมือนี้ พูดอ่ะ กวางใหญ่ไพศาลครับ อยู่ใกล้ๆนี่มาร์คซิกครับมาร์คซิก มาร์คซิกอะย่องย่องดีขึ้นกันครับนี่ พูดอ่ะ สมานชัยการโยธาครับเพิ่นมีรถแมคโครอยู่สี่คันครับคันหนึ่งเพิ่นเอาไปจอดแล้วบ่มีคนขับ ใกล้สิแล้วแล้วครับใกล้สิเสร็จสิ้นแล้ว พายางมาเบิ่งครับ บ่ได้มาเบิ่งให้เพิ่นโดนครับ หลังจาก ไปเฮ็ดงานทางอื่นครับ นี่ครับคิวเพิ่นครับปากสาครับอยู่สามเมตรครับ <laughs> อีกบ่โดนครับสี่มือก็แล้วครับ รถเพิ่นหลายคันมีแต่คันแห้งๆ เบิ่งสามสองศูนย์รถครับหุ่นลงเล่นขี้ตมแล้วพุ่นเบิดเวียกหลาย ประมาณใช้การโยธาครับ เพิ่นสิกินหมูหมูครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ว่ารถไถเพิ่นกับคันบางใหญ่ครับ เอ็มเก้าห้าครับ เบิ่งครับเบิ่งการทำงานครับพุ่นน่ะ มีแต่คันใหญ่ๆครับอยู่นี่ ของน้อยเพิ่นบ่เล่นเพิ่นเล่นแต่ของใหญ่ๆเพิ่นมักของใหญ่ครับ แนวอะไรก็มักแต่ใหญ่ๆครับ บ่มักของน้อย พุ่นน่ะ โซเฟอร์เพิ่นก็ยึกน้ำให้กว่าอิหยัง ปาดรถไว้ <laughs> มาเบิ่งการทำงานครับของรถมาร์คซิกครับมาร์คซิก ไว้เอ็นเท่าใดน้อตัวนี้น้อ บ่ได้เข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับเขาบ่จอด ย่านเขาปุงกีงุ้มหัวครับ <laughs> แคทครับแคทแคทเบิ่งอ่อนซ้อนรถแคทเห็นงานครับ กับจาลีดเล่นกีตมบุระ อยู่พุ่นกับหัวหน้าพุทธครับหัวหน้าพุทธ มือปราบเจ้าคุณปูครับแต่ว่ามือนี้มาปราบมาเกตครับมือนี้ อยู่ตีนอยู่มือเพิ่นบ่พูดแล้ว <laughs> โอ้พุ่นนะครับงัวกับบักหลายหนึ่งงัวกับรถอยู่น้ำกัน เอาละครับมาชมผลงานเพิ่นครับ ได้ไปละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสิแล้วแล้วใกล้สิเป็นเงินเป็นคำแล้ว ฝนก็บ่ตกให้เพิ่นจบเจียครับ เหตุการณ์ได้ตามสบาย กะ จบไปแต่เพียงเท่านี้ละครับคลิปก็ได้ มามีโอกาสมาว่างงานก็เลยมา ถ่าย คลิปให้ คนเบิ่งครับมันแต่ละหม่องแต่ละที่แต่ละพื้นที่ครับเพิ่นเฮ็ดงานจั่งใดกัน แถวโซนทางสกลนครก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ มีแต่ขี้หินครับมีแต่ขี้หิน ครับจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับ